และเราก็มาจนได้ครับกับงานวันพีชที่จัดใหญ่จัดเต็มที่สุดในประเทศไทย บอกเลยว่าใครดูคลิปนี้จบมีแจกของรางวัลบอกเลย
กดติดตามทอยโอลิปัสและ Yokudo Figure Store ไว้ด้วยนะฮะแจกแน่นอน
มาถึงก็ตรงดิ่งขึ้นบันไดเลื่อนมาเลยครับผมมีป้ายงานแบบชัดเจนขึ้นมาก็อลังการแล้วอะจะรอช้าอะไรไปซื้อบัตรดิครับผมอย่างเราต้อง วี ไอ พี ว่ะได้ของแถมมาด้วยเดี๋ยวมารีวิว และนี่ก็คือทางเข้างานของเรานะครับผมแต่เรายังไม่เข้าต้องมาเซ็นก่อนว่าโยคุโดมาถึงแล้วนี่กูทับตรงป้ายไปเลย
เซ็นด้วยดิ
ไม่ กันดิ
โอ้โห ทำไมเซ็นสูงจังวะ
เรียวมาก
ต้องเงินนะ
เขียนว่าอะไร
กี้ก็มานะ
เรียกทุกคนให้มาเซ็น นี่นี่
นี่ดูมีสั่ง
ผมเซ็นนี่โยคุโด้มาแล้วแม่เอาสูงว่าอยู่ยอดเขา
แม่ไงจะใครล่ะ
นี่ แม่ไงจะใครล่ะ โอ้โห เล่นใหญ่จัดอันนี้
มึงและที่กูอึ้งคือเขาทำแพนเค้กจนกูไม่กล้ากินคือมันทำสวยมากอะ
นี่ซื้อน้ำแก้วใหญ่รุนจ้าจิ๊กซอว์มีทั้งหมดสี่แบบค่ะตอนนี้คือแม่ได้โซโรมาแล้วก็ต้องหาอีกอีกสามอันว่าเราจะได้อะไรปรากฏว่ากูซื้อไปแล้วค่ะมันซ้ำค่ะ
อ๋อ ก็ ก็แม่ต้องกินน้ำอัดลมประมาณ
แรงมากกูจะท้องป่องกลับบ้านค่ะ
ผมก็ไม่รอช้าสุ่มบ้างได้ลายชอปเปอร์เฮ้ยมีหาลูฟี่ด้วยต้องลอง
อืมลูฟี่กินรสชาติอย่างนี้เหรอเนี่ย เออข้างในเป็นไข่ต้มโอ้อืม
ก็มีให้สุ่มการ์ดฟิล์มเลนเล่นด้วย
อุ้ยอีทำไมกูต้องได้กินเบเกิลซูมอุ้ยสาม
นี่ดูเฮ้ยผมเหมือนของแม่เลยอ่ะเซนจิ
แม่กลม
ตอนหน้าทางเข้าก็มีให้เลือกของฝากช้อปปิ้งกันมันเลยมีเสื้อผ้าอืม
เก้าสิบตัวทั่วโลก
เก้าสิบตัวในไทย
เก้าสิบตัวในไทย แต่แม่เป็นตัวที่หนึ่งหนึ่งร้อย เฮ้ยเท่เท่เท่ตอนนี้เต็มสุดแล้วคนเนี้ย
เอาล่ะเริ่มเข้างานไปด้านในก็ได้แล้วเข้ามาก็เจอโรเจอร์เลยนะ
มันคือจุดกำเนิดเลย โอ้ my god เพลงจะแข่งกับกูไหมวะ เสียงอ่ะ
คือมึงมันจัดสวยตั้งแต่ทางเข้าอ่ะแม่งโคตรน่าถ่ายรูปทุกมุมบอกเลยมาทีไรบอกเลยเปลืองทุกช็อตมึงถ่ายได้ทุกมุมสวยอลังการตั้งแต่ทางเข้าแล้วดูเล่นไฟเล่นแสงซิ
อ้าวอะไรเนี่ย มีคนล้ม
เข้ามาก็เป็นห้องรวมค่าหัวเลยนะครับผมพร้อมกับแบบแผนที่นะครับของวันพีชแต่ละจุดแต่ละเกาะในล่องทะเลนี่คือมีอะไรบ้างนี่นี่ตรงนี้ค่าหัวติดกำแพงแบบอลังการมีแทบจะทุกตัว
ทุกคนดูนะมันจะมีเมืองแม่จะให้ทายนะว่าแม่ชอบเมืองไหนมากที่สุดชอบภาคไหนนี่นะดูดู ถ้าถ้าแม่ดูสองสองนิ้วที่ไหนก็คือไอ้นั้นนะ
อ่าดูดูเฮ้ย เฮ้ยยังไงเฮ้ย
ยังไง
เฮ้ยยังไง
ไปแล้วเอาอีกรอบนะไล่กลับนะ
อ่ะ อ่าโอเคไล่กลับแล้วไล่กลับแล้ว
สอง สองนิ้วที่ไหนนะ
ดูสองเดียวทุกคนสังเกตสังเกตไว้เฮ้ยยังไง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 ก่อนเห็นกันหรือเปล่ายังไงก่อน
ยังไง ยังไงก่อน เราให้สามคนนะลูก
สามคน
สามคนทายให้ถูก
แม่แม่จะแจกของใช่ไหมถ้าใครทายถูกว่าแม่ชอบเมืองไหน
ใช่ค่ะ โมเดลวันพีชไป
อ่าโมเดลวันพีชนะทุกคน
ได้
กดติดตามทอยออริปัสและ Yokudo Figure Store ไว้ด้วยนะฮะแจกแน่นอนกิจกรรมนี้
ได้
ตรงนี้บอกเลยเป็นห้องโรงหนังขนาดย่อมดูวันพีชไปเลยเพลินๆเปิดกันห้องต่อไปเลยดีกว่าครับก็จะเป็นห้องที่ลูฟี่นะครับเจอกับลาบูนครั้งแรกแวะถ่ายรูปกันนิดนึงต่อไปก็จะเป็นห้องที่แบบว่าอัมราวีวีคือน่าสนใจมากก็อตเอนิวจะโผล่มาทุกๆสามนาทีจะปรากฏตัวยังไงวะต้องมาลองดูดิยังไม่เห็นก๊อตเลย เฮ้ย มาแล้ว พระเจ้า เฮ้ยมาแล้วเนี่ยมาแล้ว โผล่มาแล้วทุกคน ห้องนี้มึงเขาให้เล่นเกมทำท่าตามตัวละคร ได้แล้วเรียบร้อย
สแกน คิว อาร์ อี โอ
สแกนแค่นี้เองอ่ะโหกูถูกทุกข้อไม่ผิดเลยอยากผิดไว้น้องอันนี้ทดสอบความแม่นเป็นด่านของอูซอฟแต่มึงเจอความแม่นกู
เฮ้ยไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนตัวไหนวะ
ไปเลยน้องไม่ได้สาม
ผมเล่นฉากหลัง ผมจะช่วยเมืองไงจะเล่นเมืองไงและตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เศร้าที่สุดการจากลาของโกอิงแมรี่ มีคนจมไปกับแมรี่ ช่วยด้วยเรือจมมีคนจมแล้วห้องนี้นะทุกคนเหมาะกับเราที่สุดแล้วไปห้องคุกอิมเพดาว
เฮ้ยดูเอ็ดดิ
เฮ้ยได้ยินกูเปล่าอ้าวแล้วโดนจับอ่ะเอ็ดนี่แบบเท่าคนจริงเลยนะแต่รูคุกใหญ่มากก็รวมเหตุการณ์ตัวละครสำคัญนะครับ
ทุกคนแล้วเราก็ถึงเมืองนี้แล้ว
มาริฟอร์ดเมืองแห่งสงครามที่เราต้องสูญเสียเอสกันไปเลยทีเดียวนะครับผมนี่ก็สามนายพล
จะดูดเรือคนอะไรดูดเรือพี่คนดูดเรือเอาดิ
figure พี่น้องคู่นี้ได้อยากจะยกกลับบ้านลีลาโฮชิตัวเบลเลอร์เลยครับผมที่ชาบอนดี้เข้าสู่พังงาศาสตร์แล้วทุกคน เอาไปโพสแล้วแม่ ต่อกันที่เดนโรซ่าโอ้โหดูดีนายน้อยโดฟามิโก้ตัวโคตรใหญ่มีเกมให้เล่นด้วยอาโบหนึ่งต่อหนึ่งตัวเท่าคนไปเลยครับ
เฮ้ยห้องนี้ชมพูหวานแหววโอเค
บอกเลยอันนี้มีคนสนุกแหละเพราะชอบเมืองนี้ที่สุดเนี่ยก็คือตุ๊กกี้จังดูหน้าเหมือนกันเลยมึงแม่ลูกกันปะเนี่ยหรือตัวเดียวกันวะงงตัวไหนใครบิ๊กมัมตัวไหนใครคือบิ๊กมัมจุดเล่นตรงนี้คือน่าสนใจมากคือระบายสีเค้กทุกคนคือระบายสียังไงก็คือมันจะไปออกตรงนี้เลยเฮ้ย create มากไปก็เป็นห้องกระจกนะครับผมที่กาตาคุริกับสเน็กแมนนะครับผมสู้กันโอ้โหโคตรสวย
เฮ้ยทุกคนเราเดินทางมาถึงวาโนะคุนี้แล้วโอ้โหเมืองแคว้นอย่างยิ่งใหญ่เฮ้ยทำมาก้ารอสโปน
วาโนะคูนี้นี่คือบอกเลยว่าสีสันบันเทิงมากบอกตรงๆว่าแบบโคตรสนุกเกมให้เล่นทั้งแถบใครอยากเล่นเกมตรงไหนก็แวะตรงนั้นไปเลยครับผมมีทั้งสองฝั่งเรามาวาโนะทั้งทีเราก็ต้องต้องเล่นแบบว่าแนวซามูไรนิดนึงนะในเกมฟันดาบ เฮ้ย เป็นไงล่ะ เป็นไง ไปแล้วไอ้ โอ้ย ตรงนี้คืออึ้งมากๆเลยทุกคนคือมันอลังการมากเป็น figure ที่รวมแบบทุกคนน่ะมันต่อสู้กันน่ะโอ้โหตอนศึกวาโนะอ่ะแม่งคือตรงเนี้ยเป็นฉากเลยแล้วก็ตรงนี้เลยฮะ
อยากเจอที่สุด
ที่รอคอย
เฮ้ยโคตรใหญ่มาแล้วเจอสักที
มาก็ต้องถ่ายรูปมุมนี้ครับผมลูฟี่นิกาเกียร์ห้าตัวใหญ่ยักษ์มันใหญ่จริงๆมึงชอบมากและนี่ก็คือแกลเลอรี่นะครับยี่สิบห้าปีวันพีซ
ตอนนี้เป็นโซนสุดท้ายทางออกก็จะเป็นแบบแกลเลอรี่ให้ดูนะครับ ว่ามีภาพวาดของอะไรบ้างแล้วเก็บเก็บไว้
ตลอดทางเดินก็เราให้ดูรูปกันไปเลยนะครับ ก็จะเป็นรูปเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่ผ่านมาของวันพีชนะครับผมในแต่ละซีซั่นพอมาย้อนดูแล้วเนี่ยเราก็ผ่านอะไรกับวันพีชมาเยอะเหมือนกันนะเอาจริงงานนี้คนที่รักวันพีชควรมามากๆ เพราะมันเหมือนพาเราได้ย้อนเหตุการณ์ต่างๆนะครับผมที่เราผ่านมาแล้วจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยวันพีชก็เป็นการ์ตูนอีกเรื่องนึงนะครับที่ครองใจคนหลายๆ คนในทั่วโลกมากเลยเพราะฉะนั้นงานนี้นะครับเราต้องมาครับผมวันนี้งานยังจัดอยู่เด้อ รีบๆมา